อยากจะบอกกับเพื่อนเพื่อนในสมาชิกต่างๆเนี่ย เราเป็นผู้เลือก ทำไมทำไมไม่ใช่ลูกค้าเลือกอ่ะ เราเป็นผู้ชำนาญงาน เรารู้ว่ารถคันนี้ควรจะเข้าบริษัทไหน คันนี้ควรจะเข้าบริษัทไหนอันนั้นเราเรียกว่ามืออาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราบอกว่าเออสมมติเราจะเข้าบริษัทกนะลูกค้าถามว่าเหตุผลอะไรถึงคุณเข้าบริษัทก ถ้าเราจะบอกว่าโอ้บริษัทกนี่ผมสนิทกับผมซี้กับพนักงานเคม นั่นก็ก็ฟังไม่ได้แล้วเรื่องส่วนตัวละใช่ไหม เดี๋ยวผมซิกแซกได้อันนี้ไม่อยากได้ยินเลยไม่อยากได้ยินเลย นั่นซิกแซกเหมือนกับมันการคอร์รัปชันหรืออะไรอะไรหรือทุจริตอะไรสักอย่าง เราควรจะพูดว่าหนึ่งอ่ะนะเหตุผลที่เข้าเข้าบริษัทนี้บริษัทกเพราะหนึ่งเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมสง่าเลย นึกสามอย่าง ในฐานะที่พวกเราเป็นนักขาย สิ่งแรกที่ต้องมองเลยนะ การคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกไม่รู้ใคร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 ต่อหรือเปล่า
มีค่ะ มีคุณธีรรักษ์บอกว่าเลือกความคุ้มครองบุคคลภายนอกอ่าคุณธีรรักษ์ชวกมลพันธ์นะ
น่าเนี่ยเราจะว่าจะ ลดตามมาเรื่องเบี้ย การบริการบริการนี่นะสำคัญก็จริงอยู่แต่เราส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวบริการ ถามว่าถ้าเกิดมีเรื่องใหญ่ๆอาจจะเล็กๆต่างๆเราคงอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ถึงละแต่ใหญ่ๆชนคนตายชนคนบาดเจ็บสาหัสหรือรถอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคดีใหญ่ๆเราควรจะไปส่วนร่วมคือบริษัทบริการดีเราก็ไม่บริการดีเราอย่างผมผมมีบริการเสริมที่พูดมาตั้งตั้งแต่ผมมีบริการเสริมประกันตัวผู้ขับขี่ได้ตลอดตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดลูกค้าขับรถชนคนตายแล้วบริษัทประกันภัยมีหลักทรัพย์หลักทรัพย์ตรงนั้นอาจจะจะประกันไม่ได้ผมมีเงินส่วนไหนนั่นคือการบริการอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลักการในการเลือกขั้นแรกคือหนึ่ง เลือกว่ารถคันนี้ถ้าเกิดไปชนคนกับตายหรือบาดเจ็บเนี่ย เราคุ้มครองเขาเอา อะไรได้ เราก็มองอยู่ว่าเฮ้ยในกรมธรรม์หนึ่งฉบับ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเขามีการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกเนี่ยขั้นต่ำที่ห้าแสนใช่ไหม อ่ะ สมมุติว่าสมมติว่าเราเองเนี่ยนะ เอ่อเป็นรถยี่ห้อหนึ่ง นะเอายกตัวอย่างโตโยต้าคันหนึ่งแล้วกัน นะโตโยต้าคันหนึ่งเนี่ยนะต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่น แต่คุ้มครองห้าแสนชนคนตาย ห้าแสนแลกสิบล้าน ถ้าเราต้องจ่ายเบี้ยนะกับบริษัทขอเราจ่ายเบี้ยสองหมื่นกับห้าร้อยแพงกว่าห้าร้อยอ่ะ แต่คุ้มครองนะเออ ชีวิตร่างกายบุคคลนอกเป็นหนึ่งล้านอ่ะ ท่านควรจะเรียกลูกค้าบอกลูกค้าได้ไงอ่ะบอกลูกค้าบอกลูกค้าคุณลูกค้าครับ เบี้ยสองหมื่นมันคุ้มครองห้าแสนนะแล้วแล้วเพิ่มอีกห้าร้อยอ่ะนะ เอาดูมันเบี้ยมันจะแพงกว่าใช่ไหม แต่คุ้มครองหนึ่งเออเป็นหนึ่งล้านนะเพราะนั้นจ่ายอีกห้าร้อยอ่ะนะแล้วถ้าเกิดชนคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมีวงเงินอีกหนึ่งล้าน ประเด็นนี้บางทีผ่าตัดสมองไม่พอ นี่คือลูกค้าก็จะก็เออเออใช่ว่ะฉันฉันจ่ายสองหมื่นฉันคุ้มครองแค่ห้าแสนถ้าเกิดฉันไปชนคนเนี่ยนะก็ต้องผ่าตัดสมองบางทีมันกว่าเออ ยอมจ่ายห้าร้อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยจะไปบอกเบี้ยเบี้ยถูกมันก็แพงกว่าห้าร้อยอ่ะเพราะเบี้ยมันไม่ใช่ตัวตัวตัวเลือกนะเพราะสิ่งที่เราเป็นมืออาชีพเราต้องมองถึงการคุ้มครองอ่ะ ชีวิตร่างกายบุคคลนอก นั่นให้คนเลือกเอ้ยฉันจะอู่ห้างนะนั่นคือคุณเลือกเออ สำหรับรถคุณเองนะเอาใจรถคุณเอง สิ่งที่คุณเลือกอู่ห้างเนี่ยนะ นะ คุณสามารถซ่อมอู่ห้างได้ถ้าคุณเลือกอู่ห้าง นั่นคือตัวรถคุณเอง สมมติว่าคุณอาจจะไม่ได้ซ่อมอู่ห้าง นะ ถ้าเกิดรถชนกันคุณอยากจะซ่อมอู่ห้างนะซ่อมได้ถ้าคุณอยากจะซ่อมอู่ห้างคุณก็ไปคุมราคาอู่ในเครือของประกันภัยสมมติว่ารถคันนี้ซ่อมนะอู่ในเครือ คำนวณ ค่าซ่อมสามหมื่น แต่ถ้าคุณจะเข้าอู่ห้างอู่ห้างคิดห้าหมื่นคุณยอมจ่ายส่วนต่างอีกสองหมื่นก็จบใช่ไหม
อืมถึงแม้ว่าคุณจะ
นั่นเอง อ่า
ซื้อแบบซ่อมอู่ไว้แต่คุณอยากซ่อมห้างก็ทำได้คุณก็ยอมจ่ายส่วนเพิ่มเออ
อ่า อ่า นั่นคือคุณลิขิตเลือกตัวเองไง ถ้าเกิดคุณไปชนคนอ่ะ นะชนคนบาดเจ็บสาหัสนะสมมติต้องผ่าตัดใส่เหล็ก คุณไปบอกกับบอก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 กับผู้เสียหายบอกเนี่ยเนี่ยคุณคุณครับผมเป็นคนทำให้คุณบาดเจ็บนะนะคุณควรจะนอนโรงพยาบาลของรัฐ ค่าห้องย้ายเกินเจ็ดร้อยนะคุณบังคับเขาได้ไหม ร่างกายเขาคุณบังคับเขาไม่ได้ คุณเป็นเจ้าของไข้แต่คุณต้องจ่ายเงิน เขาจะนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้นอนเข้าคือเราหมื่นเขาเขามีสิทธิ์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเขานอนห้องในหมื่นเนี่ยห้องห้องห้องละหมื่นเขานอนเดือนนึงก็สามแสน เขาผ่าตัดอีกสามแสนหกแสนละ เงื่อนไขชีวิตและการบุคคลนอกห้าแสนต่อคน นี่เหตุผลละนะเพราะฉะนั้นหลายหลายคนเข้าใจผิดว่าฉันชนในกอ ในกอต้องเชื่อฟังฉันจะนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่ได้เขาไม่เชื่อคุณหรอก ร่างกายเขาเขาจะนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้แต่ข้อเสียคือเขานอนที่ไหนมีค่าใช้จ่ายคุณเป็นผู้ละเมิดคุณต้องรับผิดชอบแล้วอันนี้คือสิ่งที่เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าอย่าเอาเบี้ยมันเป็นตัวปัจจัยนะเอาความคุ้มครองเป็นตัวปัจจัยถ้าต่างกันห้าร้อยนะสองหมื่นคุ้มครองห้าแสนสองหมื่นกับห้าร้อยคุ้มครองหนึ่งล้านเยอะแยะไปเลย อ่ะ แต่ถ้าลูกค้าบอกเขายังมีช้อยว่าว่าเออมีบริษัทที่เออเออมีมี มีรถให้ยืมใช้ลองซ่อมไหมหรือหรือหรือมีรถยกเลยอันนั้นอันนั้นอีกช้อยหนึ่งก็หาบริษัทที่ใกล้ๆๆอย่างนั้นแหละแล้วมีช้อยตัวเอ่อเอ่อเอ่อรถไซอะไรพวกนี้ก็มันก็มีอ่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่คุณก็คือดูความต้องการลูกค้าถูกต้องแต่เราก็เป็นมืออาชีพเราบอกเนี่ยบริษัทก เออบริษัทกที่คุณเลือกดีแต่ แต่เป็นจะคุ้มครองน้อยนะเราได้อธิบายให้เขาฟังถ้าเวลาเกิดเหตุต่างๆเขายังยืนยันว่าอยากจะได้บริษัทที่เขาเขาคุ้มครองห้าแสนเราได้บอกสิ่งที่ดีไว้แล้วถ้าเกิด
อืม
วันนั้นถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเขาจะมาต่อว่าว่าทำไมทำไมจ่ายตั้ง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 ล้านหนึ่งคุณไม่บอกเอาผมบอกไปแล้ว นั่นคือมือมืออาชีพไง แต่ว่าเนื่องจากเรามีอยู่ประกันอยู่สามสิบกว่าบริษัท ลูกค้าเลือกบริษัทไหนเราก็โดนเราก็ได้ตังค์แล้วแต่เราต้องแสดงเป็นมืออาชีพให้ได้ แต่อย่าลืมว่าลูกค้าจะซื้อบริษัทไหนเราเสนอสิ่งที่ดีไปแล้วลูกค้าซื้อบริษัทไหนขายไปเลย แล้วก็ตามดูตามบริการเขาต่อไป สักวันเขาก็จะเชื่อเราเออ
โอเค
ใช่ไหมครับ
ทีนี้ขออ่านคอมเมนต์เนาะ